สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในทริปล้อหมุน by ขุนเดชวันนี้นะครับต้องพาทุกคนมาอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนั่นก็คือศาลหลักเมืองนั่นเองครับศาลหลักเมืองนะครับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมืองในจังหวัดนั้นๆนะครับเดี๋ยววันนี้ต้อมจะพาทุกคนไปสักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่กันนะครับ มีความเชื่อกันว่าพระเจ้าวรมันนั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมา โดยก่อสร้างด้วยศิลาแลงทรงกลมยาวประมาณ 2 เมตร ฝังโผล่พื้นประมาณ 1 เมตร และมีรูปเศียรเทพารักษ์อยู่บนยอดศิลาแลงนะครับ ซึ่งในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น หลังคาศาลได้พังลงมาทับเสาหลักเมืองและเศียรเทพารักษ์ และหลังจากนั้นก็อยู่ในสภาพที่รกร้างมาอย่างยาวนาน ต่อมาช่างผู้เชี่ยวชาญจากสำนักช่าง10หมู่ของกรมศิลปากรนั้น ได้ทำการสำรวจความเสียหายของเสาหลักเมืองเดิม และมีการนำไปบูรณะเพื่ออนุรักษ์เสาหลักเมืองเดิม พร้อมกับได้จัดทำเสาหลักเมืองจำลองขึ้นมาใหม่ โดยทำจากไม้สักทอง ความสูงจากพื้นประมาณ 2.29 เมตร ความกว้างของฐาน 64 เซนติเมตร ซึ่งได้รับอัญเชิญเสาหลักเมืองจำลองที่ผ่านการทำพิธีจากกรมศิลปากรมาวางไว้ให้ได้สักการะบูชานั่นเองครับ และในช่วงวันที่ 15 เมษายนของทุกๆ ปีนั้น จะเป็นวันพญาวัน ซึ่งจะมีประชาชนจำนวนมากมารวมตัวกันที่ศาลหลักเมืองจังหวัดกำแพงเพชร และมาไหว้ขอพรต่างๆกันครับ โดยถ้าใครยังไม่ได้แก้บนก็จะต้องแก้บนให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวจังหวัดกำแพงเพชร และอีกทั้งยังมีพราหมณ์มาทำพิธีบวงสรวงประจำปีด้วยนะครับ และนี่นะครับคือประวัติอย่างคร่าวๆของศาลหลักเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองครับ และยานพาหนะคู่ใจที่ต้อมนำมาใช้ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้า Honda CR-V เกรดตัว E เครื่อง 2.4 สีเทา ปี 2020 คันนี้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทริปนี้ ส่วนทริปหน้าต้อมจะพาทุกคนไปที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิป และกดติดตามที่หน้าเพจขุนเดชยนตรการไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ